สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง TREMOLO กันอีกเช่นเคยฮะแล้วในวันนี้ครับเราอยู่กันใน Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ กันอีกเช่นเคยฮะหลังจากคลิปที่แล้วครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยนะทุกคนใช่วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ ของเราต่อนะครับโดยที่วันเนี้ยเราจะไปลงเหมืองหาแร่เพิ่มเติมครับเพราะว่าเรามีแร่ค่อนข้างที่จะจำกัดครับเราต้องหาเหล็กหาชุดเพชรหาอะไรฮะเออเอาเป็นวัววัวมีเนื้อโอเค เออโอเคครับ ไม้เรามีค่อนข้างอยู่จำกัดนะฮะแล้วก็เหล็กเหล็กไม่มีนะครับมีถ่านอย่างจำกัดนะเดี๋ยวที่วันนี้ครับเราจะกลับไปลงเหมืองกันที่เดิมเว้ยเออเราจะไปย้ำที่เดิมเราจะไปตอกที่เดิมเว้ยแปลกๆให้ไปตอกเอาไปมานั่นแหละโอเคขอสำรวจบริเวณนี้ด้วยนะระหว่างที่เราไปนะฮะวุ้นนี่ไง ถ่านเต็มเลยเอานี้ขุดหินก่อนครับมันจะได้ขุดง่ายๆไม่งั้นมันจะเหนื่อยครับทุกคนเราต้อง อาศัยการขุดแบบ อัปเกรดไปเรื่อยอัปเกรดไปเรื่อยอ้าว แม่ทุกคนฟังเสียงเดินนะ อืมเสียงเดินในตำนานเดี๋ยวขออนุญาตขุดไปเรื่อยๆฮะก็เราจะยังคงคอนเซปต์เดิมฮะค่ำไหนนอนนั่นครับ แต่พูดถึงตัวแบบ monster ในภาคนี้ก่อนนะมันเห็นแบบมันเห็นเราได้ไกลมากเว้ยเออผมอยู่ที่หนึ่งมันมาแล้วที่หนึ่งมันมาแล้วอย่างเงี้ยฮะแบบอยู่ไกลมากผมอยู่ห่างแบบห่างเป็นประมาณพันเมตรก็ยังสามารถเห็นผมนะขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะไม่ชินกับการค้าแบบนี้ครับโอเคมืดแล้วครับมืดแล้ว ค่ำไหนนอนนั่นครับ step เดิม เสียงนอนสมัยก่อน ไม่ใช่ก็ถ้าเกิดเห็นทุกคนเห็นคลิปนี้ on แล้วครับก็สามารถ สนับสนุนผม ได้เขาเรียกว่าอะไร Super Thanks Super Chat หรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะเออ ที่สามารถ donate ให้กันแบบใต้คลิปได้นะครับก็ทำแล้วนะตอนตอนแรกไม่ได้ทำหรือว่าส่วนสมาชิกครับอาจจะไม่ไม่ได้ทำนะเพราะว่าผมกลัวคนดูแบบ ไม่ค่อยแบบไม่พอใจที่จะจ่ายผมเพราะว่า มันไม่น่าจะคุ้มหรอกครับถ้าสมัครมาดูผมนะ ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายเวลาทำคลิปผมน้อยด้วยครับทุกคน ส่วนใหญ่ถ้าอุ้ยถ้าทุกคนจะสมัครจริงๆ ผมอาจจะไปไลฟ์ในการ อ่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับอืมแต่ต้องดูก่อนนะว่าจะไลฟ์เกมอะไรอาจจะไม่ได้ไลฟ์ Minecraft นะทุกคนเพราะว่ามันต่างกันใช่ แล้วก็ทาง TikTok อะครับ TikTok เอ่อใครตามมาจาก TikTok ผมนะ จะมีแบบไลฟ์เปิดเล่นให้กับคนดูนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วนะเพราะว่า ปัญหาด้านเซิร์ฟเวอร์ครับเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์ต่อแล้วครับเพื่อตัดปัญหาในการแบบพี่ครับทำไมวันนี้เซิร์ฟหน่วงจังทำไมพี่หน่วงจังเล่นไม่มีความสุขครับอันนี้เล่นไม่มีความสุข ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ครับใน TikTok แต่ว่าใครจะสามารถไปติดตามได้ก็ไปติดตามนะสามารถติดตามได้เลยนะครับ ก็ลงคลิปอยู่นะลงคลิปเรื่อยๆเลย นานๆทีลงทีไม่ใช่เรื่อยๆหรอกเออนานๆทีลงทีอืมโอเคเหล็กมาทีละก้อนตำนานสุดๆพี่น้องเอาอ่านพอแล้ว อ๋อเสียงดินตกใจบ้า มี Herobrine ไหมมี Herobrine หรือเปล่า วาย คนได้ยินเหมือนผมไหม ผมไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะทุกคนนี่ไง เออ ฮะ มีชัวร์ หมดแล้วตรงนี้เดี๋ยวนี้ต้องมีถ้ำอีกเยอะเลยฮะ ถ้าเราตายฮะของเราก็จะตกครับอืม เออทุกคนส่วน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบ อะอาจจะลงอาทิตย์หน้านะทุกคนว่าขออนุญาตใช้เวลาในการสร้างสักนิดนึงนะฮะ อื้อหือว่ายน้ำไม่ได้เออ ไปค่อยๆขึ้นเออ ว่าจะทำเป็นโรงโกดังเก็บของครับใน หนึ่งจุดยี่สิบ เคว่าของเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับแล้วก็ของเราเริ่มกระจัดกระจายแล้วครับใช่ขุดฐานไปฮะขุดช้าไม่เอาละไปดีกว่าเปลี่ยนที่ลงฮะไม้ก็มีน้อยซะด้วยเลยโอเคมาครึ่งหนึ่งโอเคครับ อ่า โอ้ก่อนยังไม่ได้ใช้ครับมันมี Abandoned Mineshaft ไหมเวอร์ชันเนี้ย โอ้โห Spider-Man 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 เปิดอะ Spider-Man Spider-Man โอ้ โอ้ Creeper Creeper สองตัว เออหนึ่งตัว เออจึ๊บโอเคสองตัวเฮ้ย genius ฆ่าแบบฉลาด เอาสิ Gunpowder ฮะเมื่อก่อนเมื่อก่อน gunpowder ยังไม่ค่อยมีบทบาทมากนะทุกคน gunpowder มีไว้แค่ทำ ที เอ็น ที ครับยังไม่มี Firehose หรือว่า พุใช่ไหมมันชื่อว่า Firehose ใช่ไหมจำไม่ได้เว้ยเราเรียกแต่พุมาตลอดอะตุ๊กโอเค อืมมาครับตัวเต็มเวอร์ชันแรกก็เจ๋งนะทุกคน โอ้ แล้วเหมือนกับเราย้อนวันๆไปใน หนึ่งจุดแปด ที่เรายังไม่สามารถตั้งค่าปุ่มอะไรได้มากมายครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะใส่ ReShade อะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่ ReShade shader เออ ติด FiveM เฉยทำฐานไว้ทำท็อตไว้เยอะๆครับ ว่าเรายังต้องลงเหมืองอีกยาวไกลนะอือหือน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวโอเค โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ โอ้ มันน่ากลัวนะเว้ยเมื่อก่อนอะ สมัยก่อนน่ากลัวกว่าสมัยนี้เยอะทุกคนด้วยความที่เสียงอะไรมันเยอะเสียงอะไรมันเยอะกว่าเมื่อก่อน เฮ้ยเสียงเสียงในถ้ำมันเยอะกว่าสมัยก่อนเฮ้ยสมัยปัจจุบันเยอะมากนะทุกคน เนี่ยเราไปทางอื่นดีกว่าครับ โอ้เพลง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  ลืมลืมลืมโทษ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 ลืมปิดเพลงลืมปิดเพลงอ๋อแล้วก็ทำ stick มาฮะสักประมาณนี้ครับ ว่า pickaxe เราก็ใกล้พังแล้วฮะ โอเคสองอันฮะโอเคฮะ เอานี้อะไรขุดก็ได้ปะเหมือนกันนะถ้าเราเจอลาวาครับเราก็ไป Nether เออ เวอร์ชันนี้ครับ เป็นเอ่อ Nether แบบจุด obsidian แล้วนะทุกคนไม่ใช่เหมือนในมือถือที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ ที่จะเป็นแบบว่าอ่าต้องสร้างแล้วมันจะมีเด้งขึ้นมา ใช่อันนั้นไม่ใช่นะแบบนั้น ไม่รู้ว่ารุ่นภาคไหนอะปึ๊บโอเคอาจจะมืดหน่อยนะครับทุกคนอ้อทุกคนแล้วก็ผมมีอะไรจะมาประชาสัมพันธ์ ขายนิดนึงนะผมมีเอ่อฮาร์ดดิสก์นะครับมือสองขายเป็นจำนวนมากเลยนะ ว่าจะปล่อยออกแล้วเพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับทุกคนอุ้ยแรง โอ้โห เสียงระเบิดในถ้ำ เก็บไว้ไม่ค่อยได้ใช้ครับก็เลยจะปล่อยออกฮะมีทั้งตั้งแต่ร้อยจิก หกสิบจิกเอ่อ สองร้อยก็มีนะสองร้อยจิกก็มีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะอู้เสียงหนวกหูชิบหาย ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวถ้าใครสนใจจริงๆนะสามารถทักมาสอบถามได้ใน Discord นะครับว้ายผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างใต้นะครับทุกคนก็สามารถเข้ามา สอบถามได้นะฮะก็ขอย้ำด้วยนะครับว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับก็เคยประสบปัญหากันไปแบบเก็บเงินปลายทางมาแล้วเพราะว่า มัน ไม่รับของครับ ใช่ค่าส่งผมออกฟรีครับ ไม่รับของหรือว่าโอนครึ่งนึงก่อนพอได้รับของแล้วก็ไม่โอนมาครับผมเคยนะอืม ก็ต้องลำบากผมขึ้นโรงพักอีกครับ ก็ขออนุญาต โอนเต็ม ทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะครับใช่โอเคครับคุณเหล็กไปฮะ หมดยังเราได้เคลียร์มาไหมเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ ขุดถ่านไปด้วยครับเราต้องใช้นะถ่าน จำเป็นมากครับว่า ปัจจุบันนะถ่านแป๊บเดียวก็ขุดได้ฮะครับตั้งนานแล้วยังไม่ครบ stack เลยเดี๋ยวเราก็จะจอดเผาเนื้อเผาเหล็กครับเพื่อทำเป็นชุดเกราะแล้วก็ดาบเพชรครับอืมไม่ใช่ดาบเพชรเด้ ดาบเหล็กอุ้ยสี่สิบห้าอันแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราจอดตรงนี้เลยเราเผาเป็นเหล็กไปฮะแบ่งมาครึ่งนึงครับ คราฟเป็นเตาเผานะฮะ เมื่อก่อนนะต้อง จำวิธีการคราฟไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าถ้าคุณจำไม่ได้ครับคุณก็จะคุณต้องเกิดใหม่อ่ะเออคุณต้องไปหัดคราฟมาให้มันได้ครับเพราะว่ามันไม่มีบอกเหมือนปัจจุบันนะปัจจุบันอุ้ยเฮียตกใจไอ้บ้า อุ้ยแรงมากสะดุ้งเลยกูไอ้เฮียอุ้ยขนหัวลุกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจไอ้บ้าใครที่มันไม่มีสมุดไอ้เฮียลิ้นพันเลย มันไม่มีสมุดคราฟเหมือนปัจจุบันนะครับที่มันจะมีสูตรคราฟบอกนะว่า คราฟยังไงอะไรยังไงไม่งั้นตกใจบ้าขนมากูนอนหลับไปเนาะคืนนี้ อุ้ยอ๋อ โอ้ยเกือบตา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 ยโอ้อืมจอดเลยจอดก่อนจอดก่อนโอ้เดี๋ยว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 ใจเย็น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 เย็นเย็นเย็นโอ้ตาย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 ครับทำชุดเกราะครับ ครับผมทำเสื้อฮะโอ้ต้องลากใส่เท่านั้นฮะอ่ะ โอ้เกือบแล้วกูครึ่งหัวใจสุดท้ายในชีวิตเกือบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเผาไปเรื่อยๆก่อนฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนเผาเสร็จแล้วกันฮะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยละทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราคราฟชุดเกราะก่อนเลยตอนนี้เรามีเสื้อแล้วนะ ลองการหมวกครับ และรองเท้าฮะ หมวกรองเท้าครับและก็กางเกงฮะ ครบชุดฮะ ตัวตรงลากใส่นะลืม โอเคส่วนดาบก็ ไว้ก่อนก็ได้ครับยังไม่จำเป็นมาก ดาบ นี่ดาบอันนี้ก็พอไม่ใช่ มัน ดูสกอร์การพังไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับเราไปลงเหมืองกันต่อฮะออกมาครับออกมาตรงนี้แล้วเลี้ยวขวานะมันจะมีซอย มีซอยมีซอย เนี่ยซอยเนี่ยไม่ธรรมดาทุกคนบอกแล้วซอยนี้ไม่ธรรมดา อืมช่วยได้เยอะ วาย วายวายขึ้นไม่ได้วายวายขึ้นไม่ได้วายวายขึ้นไม่ได้ โอ้ตอนกลางคืนครับทุกคนโอเคอันนี้มันเป็นทางขึ้นนะฮะเราก็ไม่ได้ลงมาลึกขนาดนั้นนี่หว่า อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว แม่นซะด้วย จะเอ๋อุ้ยมาดิมาดิ อืมตกใจหมดไอ้บ้ามาสิ มาเลยไม่รู้ซ้อมวิ่งซ้อมวิ่งไม่มีอะไรแล้วโอเคจริงด้วยฮึ พอเสียงวัวเสียงวัวคิดว่ามีเสียงลามะลามะตามมาถึงเนี่ยตกใจโอ้ยทุกคนขี้เกียจขุดอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะ แม่งเอ้ยทุกคนว่าวันนี้ผมจะเจอเพชรไหมตอนนี้เราอยู่ Y เท่าไหร่อ่ะ Y หกสิบสี่ไอ้บ้ากว่าจะลงไปถึง Y สิบกว่า นี่ อู้ พี่น้องประชาชนเลยป๊าดเว้ยสูงขักขัก เว้ย ไอ้บ้า ตกใจเลย ล่วงมันขาลื่นนี่กดชิปไม่อยู่อะคีย์บอร์ดใหม่เขาได้นะครับอยากได้แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เอออยากได้แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอันนี้มันใหญ่เกินแล้วก็เมาส์ไร้สายป่ะคีย์บอร์ดไร้สายป่ะ เริ่มรำคาญสายละโอ้โห สวัสดีครับอุ้ยลาวาอืมกลับคืนไปลาวา อันนี้เป็นยี่ห้อโทรศัพท์ของ เอ เอส นะครับทุกคนลาวาโอ้ยโคตรเก่าอ่ะโคตรตำนานอ่ะโทรศัพท์ เอ เอส ลาวาใครเคยใช้บ้างทุกคน ผมไม่เคยผมใช้ ทู อ้าวไม่มาทางเนี้ย อ๋อทางบนฮะเนี่ยทางนี้มันเป็นน้ำเว้ย อยากลองไปดูอ่ะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ย มาทำไมก่อน ไม่ไม่มีอะไรเลย ไปกลับ ลาลาลา ลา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  ไม่มีอะไรแล้วนี่ เหมืองหมดแล้วทางขึ้น แต่ขออนุญาตเดินสำรวจเหมืองตรงนี้อีกรอบนึงนะ ไอ้ลาวามันหายไปไหนวะทุกคน ยังไม่หมดนี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวลองลองไปดูข้างหน้าก่อน ตรงนี้ไม่มี ผมจำได้ว่าทางไปทางนี้มันมีเหมืองรูลงไปอีกไว้ข้างล่างอ่ะ นี่นี่นี่ เออ เอาเหล็กเอาเหล็ก เติมท็อตหน่อย โอเค อุ้ย มาดิ มาดิ อย่าระเบิดนะ อืม เมื่อผม เล่นเวอร์ชันเก่าจนชำนาญ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันฝั่งนู้น อุ้ย กันไม่ได้ ดาบพัง ดาบพัง เออ ยิงกันซะ ดาบเล็ก ดาบเล็ก เย้ ไม่มี achievement นี่หว่า ลืม อือหืออุ้ยเห็นไกลมาก เห็นไกลมาก ไม่โดน เอ้ยโอเค ทอดก่อนฮะ ไป ไปแล้วฮะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคน กำลังตึงอยู่ในเหมืองเลย อุ้ย Enderman Enderman <coughs> ไปกัน อุ้ยอุ้ยเจอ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  โอเค เจอโทรศัพท์อีกแล้ว เอ เอส Lava เฮ้ยทุกคน ผมมีคำถามทุกคนอยากดูผมเล่นเกมผีไหม ถ้าทุกคนอยากดูเดี๋ยวผมเอามาลงให้ เดี๋ยวผมหาเล่นมาลงอะ ระเบิดดิ ระเบิดดิ เออ โอ้โหโหดมากเลยทางนี้ โอ้ย อุ้ยโหดมากเลย อืม ยังไม่หมดเลย เจอทอง เจอทอง เออ โง่ ควาย ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษ Enderman อ่ะ ลองดูไหม Enderman รุ่นเก่ากับ Enderman รุ่นใหม่ ต่างกันสักเท่าไหร่กันเชียว หาย หาย ว้าย ตกใจหมด ออกสาวเลยกูเฮ้ยทอง เราไม่ได้ใช้อะ redstone โอเคครับ เราเริ่มลงมาในวายที่ลึกประมาณหนึ่งนะฮะโอ้โห spawn skeleton สวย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 ยิงกันยิงกันยิงกัน โอ้ย เอาไม่ยิงกันนะ เจอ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  spawner skeleton โอ้โห มีเหล็ก มี bucket ทำ pick ทำ pick pickaxe เหล็กไหมเออเออทำ pickaxe เหล็ก เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งไปฮะ เราไม่จำเป็นต้องไปเก็บทุกอย่างครับ โอเค ทองเออทำแอปเปิลทองได้นี่แอปเปิลทอง enchant อ่ะ อือหือ เป็นของเต็มเหล็กพอแล้วมั้งแล้วเราค่อยมาหาใหม่ก็ได้ครับเหล็กมันง่าย เรามาตามล่าวันนี้คือเพชร กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ยิงกูมันยิงกู โอเค ทอดมาฮะเรายังไม่เจอเพชรเลยเว้ยทุกคนเล่นมานานแล้วเนี่ยเป็นการลงเหมืองที่ เกลือมาก ทำไมกูไม่เอารวมกัน เออ วายนี้ไม่น่ามีครับ ต้องลงไปยังล่าง แล้วแถวลาวา มีทุกคนผมเชื่อ แล้วเราต้องลงไปครับ นี่ อ๋อ นี่ทางขึ้นฮะ ไปหาเพชรไปหาเพชร วายอะไร วายสิบสอง เจอ วาย โหดร้าย โลกนี้มันโหด ร้าย เธอเกินไป มาดิ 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 เออ อุ้ย มันลืม ไอ้ปักหัวเลย แกไม่รอดแน่ โอ้ย ปักห้าขวบมึงเลย ไม่เจอเพชรเลยว่ะทุกคน ไม่เจอเราก็ไม่เอาละ เราชุดเหล็ก โอ้โห เกือบพัง โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบ Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ ของผมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมขอไปหาเพชรต่อก่อนแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบายฮะทุกคน บ๊ายบายฮะ